คุณทราบหรือไม่ว่า ครั้งหนึ่งในแผ่นดินแอฟริกา เคยมีกองทัพหญิงล้วนที่น่าเกรงขามที่สุดในประวัติศาสตร์โลก กองทัพที่แม้แต่นักรบชายชาติทหารยังต้องหวาดหวั่นจนตัวสั่นเมื่อต้องเผชิญหน้า พวกเธอคืออาโกจี หรือที่โลกตะวันตกต่างขนานนามว่าดาโฮมีอเมซอนแห่งอาณาจักรดาโฮมี ซึ่งปัจจุบันก็คือประเทศเบนินครับ นี่ไม่ใช่แค่หน่วยทหารธรรมดา แต่คือสุดยอดเครื่องจักรสังหารที่อุทิศชีวิตให้กับกษัตริย์ เรื่องราวของพวกเธอเริ่มต้นมาจากการเป็นนักล่าช้าง ก่อนที่จะถูกคัดเลือกมาฝึกฝนอย่างหนักหน่วง ชนิดที่ว่านรกยังต้องอาย พวกเธอต้องฝึกปีนกำแพงที่เต็มไปด้วยหนามอาคาเซียที่แหลมคมด้วยมือเปล่า ฝึกความอดทนต่อความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส และที่สำคัญที่สุดคือการฝึกจิตใจให้เย็นชา เด็ดขาด และไม่หวั่นเกรงต่อความตายในสนามรบ พวกเธอถูกปลูกฝังว่า ถ้าไม่อาจพิชิตก็จงตาย ยามออกศึกพวกเธอว่องไว ดุดัน และเชี่ยวชาญการต่อสู้ระยะประชิดด้วยมีดพร้าขนาดใหญ่ที่พร้อมจะสะบั้นคอศัตรูในพริบตา กองทัพอาณาจักรเพื่อนบ้านมากมายที่เป็นชายล้วน ต่างก็ถูกกองทัพหญิงเหล็กนี้บดขยี้จนสิ้นซาก แต่จุดที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด คือการปะทะกับมหาอำนาจยุโรปอย่างฝรั่งเศส ถึงแม้ว่าต้องเผชิญหน้ากับปืนกลและปืนใหญ่ที่เหนือกว่าอย่างเทียบไม่ติด แต่เหล่าอาโกจีกลับไม่เคยถอย พวกเธอพุ่งเข้าปะทะกับทหารฝรั่งเศสอย่างบ้าคลั่ง และก็ได้สร้างความตื่นตะลึงและความสูญเสียอย่างหนักให้แก่ศัตรูหลายสมรภูมิเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าสุดท้ายอาณาจักรดาโฮมีจะล่มสลายลง แต่ตำนานความแข็งแกร่ง ความกล้าหาญและความดุร้ายของกองทัพหญิงแกร่งหนึ่งเดียวของโลกนี้ ก็ยังคงถูกเล่าขานเป็นตำนานสยองขวัญที่ศัตรูต้องจดจำไปตลอดกาล